นะคะวันนี้ ออนไลน์ทำ channel อีกแล้ว เพราะว่ามันมีเรื่องที่ ต้อง ต้องตั้งคำถามอะวันนี้วันวันนี้เป็นวันที่โดนแบน ในเฟซไม่ให้โพสต์โพสต์นี้ นะฮะเลยนี่อันนี้อันนี้คือใน Telegram คือรูปรูปนี้ รูปนี้มัน มันอะไรอ่ะ เสียหายตรงไหน ไม่ได้เห็นโชว์คงโชว์ควยอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้โชว์นะคะส่วนข้อความเป็นข้อความนี้ ประกาศนะคะเพื่อให้การตอบข้อความจากทุกสื่อมีประสิทธิภาพมากขึ้นจึงขอสรุปดังนี้ ก็พูดไปในแต่ละสื่อที่ดูแลอยู่ อย่างเช่นเพจตลาดนัดเกย์เนี่ยจะตอบเฉพาะคนไทยในเรื่องที่เป็นขายของในตลาด แล้วเพราะเรามีกลุ่มตลาดนัดเกย์ด้วยนะคะในรูปแบบของกลุ่ม ซึ่งมีสมาชิกประมาณ หมื่นหก หมื่นหก หรือ หมื่นเจ็ด หรือ หมื่นแปด อะไรจำไม่ได้แล้วอะนะฮะหรือว่าเอ่อให้คำปรึกษาเรื่องกลยุทธ์โฆษณาเนี่ยคือ ปรึกษาการตลาดและกลยุทธ์โฆษณานี่ฟรีอยู่แล้วนะฮะเป็นลักษณะแบบปรึกษาเบื้องต้นให้คำแนะนำนู่นนี่นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในภาพรวมๆเนี่ยเรา โอเคให้กับคนที่มาขายของในตลาดนัดเกย์ได้ฟรีเลย นะฮะหรือว่าพูดคุยในเรื่องสมัครสมาชิกสปาชายหรือสมัครงานในแบบ วี ไอ พี อย่างเงี้ยโอเคเพราะฉะนั้นนี้หมายความว่าไงแบบฝรั่งจะไม่ตอบแล้วต่างชาติอินโด ใครอีกอะประเทศไหนเขียนฟอนต์แปลกๆมานะขี้เกียจตอบปวดหัวนะคะมันตอบไม่ทันด้วยเรื่องของเรื่องนะแล้วดูได้มีเพจตลาดนัดเกย์เกย์ไทยแลนด์แคมฟ็อกเป็นยังไงเอ่อจะตอบ ใครไม่ตอบใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันเดี๋ยวมันจะยาวไปถ้าเกิดเขียนมาไม่ตอบใครเอาเรียกง่ายๆว่าหรือพูดง่ายๆว่าจะตอบใครก่อนดีกว่านะฮะอันนี้เป็นโพสต์ที่ว่าเออเราจะ ขออนุญาตตอบเฉพาะใครอะไรยังไงนะฮะมันก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราป่ะมันไม่น่าจะผิดกฎบ้าบออะไรใช่ไหม เนี่ยเพเพจเกย์ไทยแลนด์แคมฟ็อกเป็นยังไงเกย์แบงคอกเป็นไงเกย์ทริปไทยแลนด์เกย์ทริปแบงคอกเนี่ยเราจะตอบเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างประเทศเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นคนไทยอย่าเพิ่งเข้ามาทำนะมีกลุ่มไม่มีอะไรกระจุกกันจริงมันแบบมันตอบไม่ทันแล้วปวดหัวแล้วมันก็ตึ้ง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  noti เข้ามาวันละ หนึ่งหมื่น ทุกวันนะคะโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปวดหัวมากนะอ่ะ ไลน์จะตอบใคร twitter ตอบใคร Instagram Telegram ตอบใคร Telegram นี่คือตอบได้หมดทุกเรื่องทุกราวอะไรฝรั่งต่างชาติหาเหวทั่วประเทศสิงคโปร์อินโดฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยตอบหมดแต่ขอเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเท่านั้นแค่นั้นเองนะฮะมันก็มีอยู่แค่เนี่ย ปรากฏว่า Facebook ห้ามโพสต์ห้ามโพสต์เลยทั้งภาพทั้งทั้งอะไรวะทั้งภาพทั้งข้อความข้อความก็ไม่ไม่อะไรซีเรียสอะไร ไอ จี โพสต์ภาพนี้ได้ข้อความลบไปเลยไม่มีเมื่อกี้ไปเช็คดูใน ไอ จี ว่าเป็นยังไงบ้างใครมากดไลค์กด หรือคอมเมนต์อะไรหรือเปล่าปรากฏข้อความหายไปเลยค่ะ แล้วจะเข้าไปกดข้อความอีกทีเขากระเด้งขึ้นมาบอกว่าเออข้อความนี้นู่นนี่นี่นี่มีอะไรหมิ่นเหม่ หมิ่นเหม่หรืออะไรตรงไหนงงที่สุดที่สุดของที่สุดนะฮะแล้วเขาเขาเลยเข้าไปเช็คใน ไลน์ Official เพิ่งเพิ่งเพิ่ง บ่นไปใน Twitter เองบอกว่า เฮ้ย โพสต์ใน ไอ จี โพสต์ใน Line Official ทำไมได้ ปรากฏที่ไปเช็คใน ไอ จี ไม่ได้ละ ได้แต่ภาพโพสต์ใน Line Official ปรากฏไม่ได้อีก เครื่องแฮงไปเลยค่ะ แบบ error ไปเลย แล้วเนี่ยเพิ่งไปดูอีกทีมันขึ้นส่งมาเป็น noti ว่า ข้อความนี้ถูกระงับโดยฝ่ายแอดมินอะไรของ ไลน์ อะไรไม่รู้มันน่ะ คือเรางงอ่ะ มันคือแต่ประเด็นปัญหามันคืออะไร ของของ Facebook บอกว่า ยู อาร์ แอล ใน Twitter ของคุณน่ะผิดกฎระเบียบ twitter dot com slash patty sexy เนี่ยนะ patty sexy เนี่ยมันผิดระเบียบ มันจะยั่วยวน มันมันบ้าเหรออีคำว่า patty sexy เนี่ยมัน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 มีปัญหาตรงไหนอ่ะ ไม่เข้าใจนะคะ โอ้ยวันนี้เป็นวันที่แบบกระหน่ำอีกแล้วเหนื่อยจังเลย ไหนจะต้องมาเพิ่มอีกลุ่ม Telegram ที่เพิ่งโดนแบนไปนะตอนนี้กลับเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดคนหายไปประมาณอีกห้าร้อยกว่าคนนะคะกำลังกำลังพยายามเร่งบิวแบรนด์ใหม่กลุ่มใหม่ แล้วก็พยายามประชาสัมพันธ์อยู่นะตอนนี้ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้แบบคนก็ยังทักนู่นทักนี่อะไรหลักต่างแต่ว่าโอเค ต้องพูดย้ำตรงนี้อีกทีเลยว่าถ้าเป็นลูกค้าทักมาเรื่องสปาหรือว่าน้องที่สมัครงานในแบบเนี้ยเราก็จะทำเป็น first priority คือเราจะตอบก่อนเสมอ ต่อให้ติดนู่นนี่นี่นั่นนอกจากแบบว่าเอ่อติดสายเอ่อไปนั่นนี่นู่นคือเข้าห้องน้ำหรืออะไรมันตอบไม่ได้อย่างเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วมักจะมักจะตอบเสมออ้าวตายแล้วกี่นาทีแล้วไม่รู้งั้นขออนุญาตชี้แจงในใน channel ใน YouTube ก่อนนะคะ จะไปโพสต์ใน YouTube เนี่ยให้ให้ดูว่าว่าปัญหามันเกิดขึ้นมาจากอะไรงงๆนะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ เปิดเสียงดังๆนะ ก็ได้ฟังกันได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วกด subscribe กันด้วยนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ